ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็ยังอยู่กันที่ประเทศญี่ปุ่น เรากำลังไปกันที่ห้าง Iwataya ที่ Fukuoka ค่ะเพื่อนๆ ห้างนี้ตั้งอยู่ตรงถนนคิราเมคิโดริค่ะเพื่อนๆ เราไม่ได้จะพาเพื่อนๆมาเดินเที่ยวที่ห้างนะคะ แต่เราจะพาเพื่อนๆไปกินเทมปุระแบบโอมากาเสะกันค่ะ ร้าน Ginza Tenichi ตั้งอยู่บนชั้น 7 ของอาคารใหม่ Iwataya นะคะ ก็คือเป็นร้านเทมปุระที่มีมายาวนานก่อตั้งในปีคศ 1930 ถือว่าเป็นร้านอาหารเทมปุระระดับสูงที่มีชื่อเสียงในกินซ่าโตเกียวค่ะ แล้วก็ได้ต้อนรับแขกจากทั่วทุกมุมโลกเลย และร้านก็มีสาขาใน Fukuoka ด้วยนะคะ ก็คือที่ห้าง Iwataya แห่งนี้เองนะคะ เราจะมาเพลิดเพลินไปกับเทมปุระสไตล์เอโดะมาเอะที่ทำจากส่วนผสมที่คัดสรรมาอย่างดีและทอดในน้ำมันงาคุณภาพสูงกันค่ะ เมนูอาหารจะมีแบบเป็นเซตและแบบเป็นคอร์สค่ะ มีทั้งอาหารสำหรับมื้อกลางวันและมื้อเย็นค่ะ เมนูอาหารเย็นสำหรับคอร์สพืชราคาอยู่ที่คนละ 5,830 เยน คอร์สพิเศษตามฤดูกาลราคาอยู่ที่คนละ 8,470 เยน คอร์สซากุระราคาอยู่ที่คนละ 11,000 เยน สำหรับพาริสขอเพิ่มอันนั้นอันนี้จนไม่รู้ว่าตัวเองกินคอร์สไหนเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ
You. 大丈夫。
動画撮っても大丈夫です
ああ、大丈夫です。イケメンに撮ってください。
か？ Make him handsome.
まずはエビの足の部分から。
はい。
อ๋อ
これ塩がいいんですか？
はい。塩でお召し上がりください。
วิเชียวはいซอสไหนอ่ะ จิ้มกับเกลือนะคะ อันนี้ทุกคน เขา recommend ให้จิ้มกับเกลือ
うん。
อืม อืม โอชิ
うん。
อืม ว้าว
うん。
อืม อร่อยมากทุกคน
もう釣り上げる、このキスもね、いいですよ。
あ、本当ですか。
身が。今日も特にちょっと大きいのが入ったので、
มันนิ่มแล้วมันกรอบแล้วมันหอมด้วย
ちょっと赤字だけど、まあ美味しいです、これは。
うん。
お魚で、キスでございます。
そう。
ปลาชื่อว่าคิสึทุกคนชื่อเหมือนจุ๊บจุ๊บ
これもね、お塩とレモンがおすすめでございます。
はい。
ร้านสาขาที่กินซ่ามีประธานาธิบดีแล้วก็คนมีชื่อเสียงไปด้วยนะคะทุกคน
これはね、東京の本店見えた。僕もわからない人が多いんですよね。
อะไร
フランク・シナトラ。
อ๋อ my way อ๋อ I see
その前結構わからないんですよね。アラン・国連、
うん。うん。
ロックフェラ
United Nation
อ๋อ United Nation maybe this is Bill Clinton
ー。で、
ビルクリントンね。うん。
อ๋อ this is อ๋อ he what the name
ゴルバチョフ。ゴルバチョフ。
was Soviet อ๋ออันนี้ใครอ่ะคนญี่ปุ่นเหรอ
あ、ここはね、ごめんなさい、昔のね、本店の店長なん
อ๋อ President Clinton โอเค
うん。
で、隣の方はなんか、テノール歌手ですね。
うん。
ใคร
なんか opera singer。
Opera singer อ๋อโอเค
うん。
I see
次は、アスパラガス。こちらもね、大根おろしと天つゆがおすすめでございます。
ได้ก่อนโอเค
しいたけで中にエビのすり身を入れてお揚げします。
おお、はい。
ทุกคนแล้วก็ข้างในมีกุ้งด้วยนะ นี่ มีกุ้ง
本店で働いたりとかするんですか？
僕はないですね。本店はもう限られた
限られた人のみ。
方ばっかり。ね、やっぱりこういう方々来るんでね。
เห็ดหอม สมชื่อมากๆทุกคน เห็ดหอมมากๆ
トウモロコシでございます。これはね、ちょっと甘みが強い品種なので、そのまま召し上がるか、軽くお塩振りかけると美味しくいただけます。
ข้าวโพดนะก็คือกินแบบนี้ได้เลยโดยไม่จิ้มอะไรมันก็หวานอยู่แล้วหรือว่าจะจิ้มเกลือนิดหน่อยก็ได้นะถ้าทุกคนถามว่า <laughs> มันจะเยอะไปหน่อย
お
Chopstick อะ
難しいですよね。
I'm not good with chopstick.
では最後、穴子でございます。
はい。
こちらのおすすめは、こちらのね、カレー粉が入ってますのでね、
はい。
カレー粉とお塩を混ぜたカレー塩をおすすめしております。
นี่เป็น ผงพริกกะหรี่นะคะ แล้วก็กินกับเกลือนะคะทุกคน ปลาชื่ออนาโกะ เอาจริงๆนะทุกคนคือไม่จิ้มอะไรเลยอ่ะกินเฉยๆก็อร่อยทุกเมนูเพราะว่าเทมปุระที่นี่มันกรอบ กรอบแบบไม่เลี่ยนอ่ะ น้ำมันก็ดีดี
お兄様は何食べたかったですか？
そう。
お魚だとね、アワビとか、シャコ。
ありがとうございます。
まだオクラでございます。
ありがとうございます。ทุกคนกระเจี๊ยบนี่อร่อยมาก ใครชอบกินกระเจี๊ยบนะควรแบบสั่งกระเจี๊ยบด้วยนะ กระเจี๊ยบอร่อยมากทุกคน
Some special shrimp.
กินกับมะนาวแล้วก็เกลือ
I will show you the picture later.
ไม่ใช่กั้งนะ เหมือนกั้งเลยอะ
うん。
กั้งปะเนี่ย
でもな、あ、すごい。
甘長唐辛子。
ทุกคนอันนี้คือพริก พริกอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้เผ็ดหรือเปล่า
これは塩ですか？
天つゆ、こちらもね、天つゆがおすすめしますね。
うん。
ทุกคนอันนี้ดอกไม้อะไรไม่รู้ทุกคนรสชาติคล้ายๆขิงอะ เหมือนขิงที่กลิ่นเหมือนดอกขิงเลย <laughs> มันมีไหมขิงมีดอกไหม รสชาติเหมือนขิงอะแต่ตัวแบบ texture มันเหมือนเรากัดกระเทียม กับไอชาลอตหอมแดงอะไรเงี้ย
お熱くなってますのでお気をつけください。
うん、
ไม่นะ
まずはね、天つゆか、また先ほど召し上がったカレー粉がおすすめしております。
あー、
熱いですよ、これは。
どうも
very hot.
Chili powder กับเกลือนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็กินกับ ซอส เขาทอดให้มัน burn นิดๆ อร่อยอ่ะ ทุกคน เอแผ่นญี่ปุ่นอร่อยอ่ะทุกคน อร่อยอ่ะ สุดท้ายเราก็จะจบที่ข้าวหน้าเทมปุระนะคะ เขาก็จะมาซุปเป็นมิโซะเหรอ แล้วข้าว โอ้หอมอ่ะ Good smell and then
Already have the sauce.
ก็คือกินแบบนี้เลย ทุกคนฟังเสียงกรอบสิ โอ้โห มันก็จะมีซอสมาให้อยู่แล้วนะคะทุกคนกิน กับข้าวอร่อยเลย มีความแบบ เหมือนไข่เจียวนิดหน่อย ทุกคนอันนี้เป็นมิโซะแดงนะ red miso soup มิโซะแดงนะ red miso นี่แบบมันจะมีหอยแต่ส่วนมากเขาก็ใส่มาเพื่อกลิ่นนะเขาไม่ค่อยกินเนื้อหอยกันนะแต่แบบรสชาติดีมากทุกคน อยากให้ได้ลองจริงๆปิดท้ายด้วยข้าวร้อนแล้วก็ชาเขียวร้อนๆนะคะทุกคน
ถือเป็นเทมปุระที่อร่อยที่สุดเท่าที่กินมาเลยค่ะสำหรับวันนี้แพรลิลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ